สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆ ให้เข้ากับเทศกาลลอยกระทงค่ะวันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง กับชื่อตอนแคปชั่นชวนเธอมาลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 วันลอยกระทงก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆมีแคปชั่นเด็ดๆไว้โพสต์กันหรือยังนะ ถ้าใครได้ไปลอยกระทงนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศกระทงสวยๆลอยเต็มน้ำไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะตื่นตาตื่นใจกับแสงสีเสียง ไฟยามค่ำคืน หรือบางคนก็อาจจะวุ่นวายกับการทำกระทงสวยๆและการหาคู่ไปลอยกระทง แต่ก็มีบางคนนะคะที่ไม่มีเวลาไปลอยหรือหาคู่ลอยไม่ได้ แต่แค่โพสต์แคปชั่นลอยกระทงเด็ดๆก็เหมือนได้ร่วมลอยกระทงแล้ว เราจึงได้รวบรวมแคปชั่นลอยกระทงโดนๆฮาๆมาฝากกัน ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ กระทงอาจจะหลงทาง แต่ใจบางๆแล้วอะหลงเธอ กระทงเขาลอยไปที่แม่น้ำแต่ใจเราอะลอยไปที่เธอ อยากได้กระทงที่ทำจากใบตอง แล้วถ้าอยากได้เธอมาครอง ต้องทำไง ลอยกระทงเป็นประเพณี แต่ถ้าเธอมาลอยกับพี่ มีสิทธิ์เป็นแฟน กระทงหาซื้อได้ข้างทาง แต่คนข้างๆ หาซื้อได้ที่ไหน ในแม่น้ำมีกระทง แล้วมือถือน้องนวลอนง มีผมหรือยัง ถ้าลอยกระทงปีนี้เธอเหงา เรียกเราไปเป็นแฟนได้นะ กระทงทำจากกล้วย ถ้าอยากได้เธอมาลอยด้วย ต้องทำไง ถามกันจังว่าลอยที่ไหน ลอยด้วยกันไหม ทำไมไม่ถาม คนอื่นหาคู่ลอยกระทง ส่วนผมยังยืนงงๆว่าลอยวันไหน จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นคำคมลอยกระทงโดนๆฮาๆที่เรานำมาฝากกัน เอ๊ะปีนี้เพื่อนๆมีคนที่จะไปลอยกระทงกันหรือยังนะ ถ้ายังไม่มีก็ขอให้มีคนที่ถูกใจหรือหมายปองไปลอยด้วยกันนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ LINE แอดคำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน QR code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีคลิปดีๆว่าดีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ